สิ่งที่เพื่อนเนี่ยไม่ชอบที่สุดก็คือว่าคุณย่ามักชอบแอบเข้ามาในห้องอะค่ะ
เออ
แล้วท่านน่ะก็มักจะมานั่งอะค่ะที่เตียง แต่คือจะเป็นการนั่งแบบถอดกางเกงออกแล้วมานั่งทับบนผ้านวม
อา อ้าว
แล้วบางครั้งอะค่ะท่านก็ปัสสาวะ
หมายว่าใส่ที่นอน ใส่ผ้านวม ใส่ผ้าห่ม
ใช่ จนเวลาล่วงเลยไปค่ะ เอ่อ คุณย่าก็เสียชีวิต กลายเป็นว่าทั้งชั้นนั้นน่ะจะมีแค่บีเนี่ยที่อยู่ที่ห้องนั้นละ
อืม
มันมีเย็นอยู่วันหนึ่งค่ะที่บีกลับมาบ้าน ปรากฏว่าเปิดประตูเข้าห้องไปอะค่ะ มันมีกลิ่นนะคะ
อุ๊ย
เหมือนกลิ่นปัสสาวะอะค่ะ
น่ากลัวว่ะ
มันคือผ้านวมที่ถูกพับไว้ตึงๆอะค่ะ
อื
มันมีรอยก้น
ม ไปนั่งเหรอ?